ภาษาไหหลำคำว่ายีแปลว่าสองคำว่าโกแปลว่าพี่ชายเมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันก็มีความหมายว่าพี่คนที่สองดังนั้นคุณอดุลเจ้าของร้านขายนาฬิกายี่ห้อกีวาซึ่งตั้งอยู่ถนน300,000ไทยจึงเป็นลูกชายคนที่สองของพ่อแม่และเมื่อมีคนนับหน้าถือตาจึงพากันเรียกพี่หรือเฮียกันทั่วบ้านทั่วเมืองผิดกับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองเหมือนกันแต่คนเติมสรรพนามคำนำหน้าว่าไอเพราะมีนิสัยเจ้าชู้จีบผู้หญิงดะชนิดหมาหมูเกี้ยวสิ้นไม่เลือกหน้าเขาผู้นั้นคือไอ้ยีของผมนั่นเอง เมื่อพูดถึงภาษาไหหลำทำให้ผมอดฝอยไม่ได้ต้องเล่าให้คุณฟังสักเรื่องพอหอมปากหอมคอคืออย่างนี้ครับมีเหยี่ยวราตรีสัญชาติไหหลำตัวหนึ่งบินปีกลู่เข้าโรงแรมถามหาเป็ดอ่อนให้ควักเมื่อตกลงสนนราคากันเรียบร้อยก็หิ้วเข้าห้องเพราะสุราที่ดื่มปลุกใจเสือป่าก่อนหน้าจะโฉบหาเหยื่อทำให้เขาผู้นั้นคอแห้งเป็นผุยผงอยากดื่มน้ำเป็นกำลังเมื่อเห็นกระมังใบเล็กๆบางอยู่ข้างเตียงก็ถลาเข้าไปยกขึ้นดื่ม ไหตุยเป็ดไหหลำร้องลั่นเขาเหลียวมองหยุดมองอย่างงงๆ ไหตุยต้มมีป่วยเกี๊ยม คำถามตามความเข้าใจของเขาแปลเป็นไทยได้ความว่าถ้าว่าน้ำทะเลแต่ทำไมมันไม่เค็มละจ๊ะทูลหัวเธอหัวเราะคิกคักแล้วเป็ดไหหลำก็ย้ำคำพูดเดิมไหตุย อย่าให้ผมแปลความหมายของเธอชัดๆเลยครับเพราะมันกระดากปากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอมีเจตนาดีเพื่อจะบอกหนุ่มน้อยหน้ามนคนไหหลำนั้นให้รู้ว่าน้ำสำหรับล้างอะไรบางอย่างต่างหากละพ่อคุณดังนั้นคำว่าไหตุยจึงเป็นคำสองง่ามของภาษาไหหลำเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยีโกกับไอยีพยายามปลุกปั้มจนบริษัทเฟลกาในสวิตเซอร์แลนด์ยินยอมให้ร้านสีมาลาของผมเป็นเอเจนต์ขายนาฬิกาเฟลกาแต่ผู้เดียวในประเทศลาวเอาละสิครับปัญหาเรื่องทุนตามติดมาทีเดียวก็ผมมีซะเมื่อไหร่ล่ะต้องเขียนจดหมายบอกเมียทางกรุงเทพให้กู้หนี้ยืมสินญาติพี่น้องส่งมาเพื่อดัดแปลงร้านเสริมสวยเดิมให้เป็นร้านขายนาฬิกาและอีกส่วนหนึ่งสำหรับสั่งซื้อของ2 เดือนผ่านไปเฟลกางวดแรกก็มาถึงมีทั้งชายหญิงตรงตามชนิดที่สั่งผมจึงเลิกทำอาหารปิ่นโตเพราะต้องวุ่นวายกับการทำบัญชีขายส่งตามร้านทั้งในเวียงจันทร์และต่างจังหวัดหลวงพระบางสวรรณเขตฐานะของผมจึงขยับจากจุ่มโพทำกับข้าวมาเป็นเท่าแก่ร้านนาฬิกาเทียมบ่าเทียมไหล่เพื่อนฝูงบางคนตั้งแต่บัดนั้น แต่ยังครับยังความสวยยังไม่หมดสิ้นไปจากดวงชะตาวันหนึ่งพี่ชายผมโผล่หน้ามาให้เห็นพร้อมความปิติยินดีที่ได้พบน้องชายประกอบอาชีพเป็นปึกแผ่น หลังจากถามสารทุกข์สุขดิบทักทายกันตามธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณแล้วเขาเดินดูนาฬิกาในตู้โชว์โดยมีผมเดินตามอธิบายคุณภาพและราคาต้นทุนที่สั่งจากเมืองนอกครู่หนึ่งก็มานั่งคุยกันที่โต๊ะรับแขก พี่เพิ่งกลับจากไส้ง่อน เขาบอกไปทำไมที่นั่นเขาส่งไปเรียนวิชาเพิ่มเติม ผมพยักหน้าถึงไส้ง่อนไหมครับเขาหันหน้ามามองเอ้ยถามยังไงถ้าไม่ถึงจะเข้าโรงเรียนได้หรอวะผมยิ้มไม่ใช่อย่างนั้นผมหมายถึงพันอย่างว่า ฮ่าฮ่าอย่าเอะอะเล่นเอาพี่กินเหล้าไม่ได้สักหลายวันทำไมล่ะเขาเอียงมากระซิบก็ฉีดยาสิวะคมยังกับมีดโกนให้ดิ้นตายผมกลืนน้ำลายเอือกเป็นนักรบไม่รู้จักข่มเกราะก็เป็นอย่างนี้ทุกรายพี่ไม่ชอบอุ้ยอ้ายรบไม่ถนัดเว้ยหายสนิทถามทำไมวะจะชวนกินเหล้าเขาเลียริมฝีปากผมลุกเข้าข้างในและหิ้วไวท์เลเบิลพร้อมด้วยโซดาไดดงออกมาตั้งโต๊ะดังนั้นวงเล่าย่อยๆจึงเริ่มขึ้นอย่างไม่เป็นทางการมีคนไทยมาติดต่อสิงห์บ้างไหมพี่ชายตั้งปัญหาชนิดยาปากคอก ผมเพิ่งเลิกทำปิ่นโตส่งตามบ้านไปหยกๆพวกไหนพวกทำงานอยู่ซ่อมเขากระดกเหล้าเข้าปากแล้วติดตามด้วยถั่วลิสงคั่วก่อนพูดแล้วพวกอื่นพี่หมายถึงใครนักการเมืองลี้ภัยจากเมืองไทยผมงงอยู่ครู่จึงตอบไม่มีนะครับไม่เคยพบใครเลยสักคนพี่ชายเกาหัวแกลกเอ้ย แล้วงั้นข่าวบ้าๆมันเกิดขึ้นได้ไงวะอะไรครับมีคนรายงานไปเมืองไทยว่านักการเมืองบางคนที่หลบหนีไปจีนแดงเข้ามาอยู่ในเวียงจันทร์แล้วติดต่อกับสิงห์ ผมสะดุ้งเฮือกพร้อมทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วอีกครั้งความรู้สึกบอกตัวเองว่าไม่เคยพบบุคคลประเภทนั้นเลยพี่ชายพูดต่อ เขาว่าไปมั่วสุมชุมนุมกันที่บ้านหลังหนึ่งริมแม่น้ำโขงใกล้ๆโรงแรมลานช้างสิงห์เคยไปแถวนั้นบ้างไหมโรงแรมจันทวีสุขสาขา2ผมโพลงเฮ้ยนั่นมันซ่องกะหรี่เจ๊กวางตุ้งก็ใช่สิครับนอกนั้นไม่มีพี่ชายพยักหน้าช้าๆระวังตัวหน่อยทางเมืองไทยติดต่อมายังผู้ใหญ่ที่นี่คนหนึ่งเป็นทำนองว่าสิงห์กำลังฝักใฝ่คอมมิวนิสต์พี่รู้เขาก็ไม่สบายใจเพราะอยากให้สิงห์ทำมาหากินอย่างสงบเพื่อความสุขครอบครัวที่กรุงเทพ <laughs> ผมโมโหจนต้องหัวเราะพี่เชื่อเหรออย่าถามอย่างนั้นเขาตวาดเราคบกันมานานจิตใจสิงห์เป็นยังไงพี่รู้ดีแล้วผู้ใหญ่คนนั้นล่ะครับท่านรู้จักสิงห์ดีเช่นเดียวกันแล้วจะให้ผมทำยังไงต่อเขานิ่งคิดแล้วจึงออกความเห็น ระวังการติดต่อกับคนไทยให้มากพยายามสืบให้ได้ว่าข่าวนี้มาจากไหนแล้วแก้ไปทางกรุงเทพเพื่อความบริสุทธิ์ของตัวสิงห์เองขอบคุณพี่แล้วผมจะพยายาม ผู้ที่ไม่เคยผ่านงานด้านสืบสวนสอบสวนมาก่อนมักสงสัยว่าตำรวจมีวิธีการยังไงจึงจับคนร้ายได้รวดเร็วทันใจทั้งๆที่ขณะเกิดเหตุตำรวจก็นั่งทำงานอยู่ในโรงพักแท้ๆเมื่อก่อนนี้ผมก็เคยสงสัยเหมือนอย่างคุณเหมือนกันแต่พอมาเป็นตำรวจเข้าจึงรู้วิธีการว่าควรทำอย่างไรจึงจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีคืออย่างนี้ครับหลังเกิดเหตุแล้วเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายจะนำความมาแจ้งที่โรงพักให้จัดการตำรวจก็ออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเท่าที่มีอยู่เอามาพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง โดยตอนนี้ความรู้สึกจะบอกตัวเองว่ามันเวิ้งว้างกว้างขวางเหมือนขี่เรืออยู่กลางทะเลมองไปทางไหนก็พบแต่น้ำกับฟ้าไม่เห็นฝั่งสักทีขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปวันทั้งวันเดือนทั้งเดือนปีทั้งปีไม่มีหวังจับตัวคนร้ายได้ตำรวจจึงต้องใช้วิธีตะล่อมวงกว้างให้แคบเข้าคือตักน้ำทิ้งให้เหลือแต่เนื้อเนื้อแล้วลัดเข้าไปอีกเป็นเปลาะๆกระทั่งถึงจุดสุดท้ายคือตัวคนร้ายนั่นเองแต่ไอ้วิธีตะล่อมนี่สิครับใครๆอยากรู้ว่าเขาทำอย่างไรผมจะเล่าให้คุณฟัง ตั้งแต่ออกจากเมืองไทยมาผมไม่เคยกระทำการใดๆอันเป็นปรปักษ์ต่อรัฐบาลหรือทรยศต่ออุดมคติของพ่อซึ่งอุตส่าห์ติดคุกเพื่อให้ได้มาซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่กระทำทุกลมหายใจเข้าออกคือต่อสู้กับอุปสรรคทั้งมวลเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดเมื่อได้รับข่าวอัปมงคลจากพี่ชายทำให้ผมรู้สึกน้อยใจและเสียใจจนต้องงัดความรู้ทางด้านสืบสวนที่อาจารย์ทั้งคนไทยและต่างประเทศได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ออกมาใช้อย่างสิ้นไส้สิ้นพุงกันเลยทีเดียวเพื่อให้ได้มาซึ่งต้นตอของข่าว ได้บอกคุณไปแล้วว่าในตอนแรกก็เหมือนนั่งเรืออยู่กลางทะเลเพราะคนในเวียงจันทร์มากมายก่ายกองซะจนจับมือมาดมกันไม่ไหวมีอยู่ทางเดียวคือต้องพิจารณาตัดผู้ที่ไม่อยู่ในข่ายสงสัยออกไปทีละคนจะทำให้ง่ายเข้าคนที่ติดต่อผมเสมอๆก็มีไอ้ยีไอ้นี่ตัดทิ้งไปได้เลยนิสัยมันห่างไกลกันลิบต่อการใส่ร้ายป้ายสีให้คนอื่นชิบหายตายโหงเช่นที่ผมกำลังโดนอยู่ จะว่าเป็นนายสมพรในทหารไทยรุ่นน้องซึ่งคลุกคลีตีโมงกับผมตอนอยู่เวียงจันทร์ใหม่ๆก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะวิสัยทหารย่อมไม่ทำเช่นนี้และอีกประการหนึ่งงานในหน้าที่เขาก็เจริญรุ่งเรืองอย่างชนิดไม่ต้องอาศัยการข่าวยกเมฆเขาก็ได้เงินเดือนขึ้นอยู่แล้วอย่างเหลือเฟือผลลัพธ์ที่ออกมาคือผู้ที่ทำเช่นนี้ได้ต้องหากินทางขายข่าวให้หน่วยใดหน่วยหนึ่งซึ่งกำลังเอาใจใส่กับนักการเมืองไทยที่ลี้ภัยออกนอกประเทศและบุคคลผู้นั้นต้องไม่ใช่ข้าราชการประจำเพราะมันเสี่ยงต่อหม้อข้าวของตนแล้วใครล่ะคือบุคคลผู้นั้น ผมทบทวนความจำตั้งแต่เริ่มเปิดร้านสีมาลาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็พบว่าก่อนจะปิดกิจการเสริมสวยราว2 เดือนมีชายไทยคนหนึ่งท่าทางภูมิฐานคิ้วค่อนข้างต่ำอายุแก่กว่าผมเดินเข้ามาในร้านขณะที่ผมเอนหลังอยู่บนเก้าอี้โยก ไงสบายดีแล้วคุณประชาเขาทักผมผวาลุกขึ้นนั่งพร้อมทั้งพยายามนึกว่าอาตมาเคยรู้จักไอ้หุ่นแบบนี้ที่ไหนและเมื่อไหร่แต่นึกเท่าไหร่ก็ไม่ออกเขาหัวเราะเราพูด ได้ข่าวไปอยู่กับทหารเจ๊กกองพล93แต่เพิ่งรู้ว่าอยู่ที่นี่เลยถือโอกาสมาเยี่ยมขอโทษครับคุณเป็นใครผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผมตั้งแต่ครั้งไหนครับ เขายิ้มขณะทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้สันติบาลอย่างคุณใครไม่รู้จักมั่งขอโทษมาทำอะไรในเวียงจันทร์ก็อาชีพเดิมนะสิหนีไม่พ้นหมอไปได้ ชักรู้สึกดีใจที่ได้สังสรรค์กับคนอาชีพนี้เพราะคนเราย่อมหนีไม่พ้นการเจ็บป่วยไปได้ผมจึงต้อนรับขับสู้อย่างแข็งแรงและสนทนาแบบกันเองเพื่อกระชับไมตรีให้มากยิ่งขึ้นหมอยังไม่ได้บอกชื่อผมเขาวางแก้วเรา จริงสินะฮะผมชื่อวิเชียรจำง่ายหรอกนะเพราะเหมือนคุณหลวงผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคจิตคนก่อนโน้น <laughs> แล้วจะพบหมอได้ที่ไหนแถวคุ้มสายลมรู้จักหมดทุกคนตั้งแต่เด็กจนคนแก่เกือบเข้าโรงฝากเนื้อฝากตัวกับหมอนะครับเพื่อเจ็บไข้ได้ป่วยมาเชิญเลยเรียกได้ทุกเวลาตลอด24ชั่วโมงเขาตบเข่าดังฉาดและนี่คือการสนทนากับคนแปลกหน้าในวันนั้นซึ่งผ่านพ้นไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่งเพราะผมยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงกับต้องการหมอแล้วใครจะไปนึกถึงคราบบุรุษผู้โออาหุ้มห่อจิตใจอันนั้นจะสกปรกโสมมหรือไม่ไว้ภายในนอกจากหมอผู้นี้ไม่มีแขกแปลกหน้ามาพัวพันกับผมอีกเพื่อให้การสืบสวนสอบสวนสมบูรณ์ตามตำราผมจำเป็นต้องตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนจนกว่าจะได้คำตอบอันแน่ชัดว่าใช่หรือไม่ใช่ผมเริ่มดำเนินงานตั้งแต่บัดนั้นเพ่นไปคุ้มสายลมแถวสถานทูตจีนแดงก็ได้รับคำบอกเล่าจากชาวบ้านถึงถิ่นที่อยู่ของหมอวิเชียรผมค้นหาครู่เดียวก็พบผมสอบถามคนข้างเคียงก็รู้ว่าหมอวิเชียรไม่มีคลินิกเพียงแต่รับจ้างฉีดยาให้คนทั่วไปเท่านั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสัยชีกอเหมือนไอ้ยีชอบเกาะแกะผู้หญิงชนิดคำดูไม่มีหางเป็นใช้ได้ ความสงสัยทวีเพิ่มมากขึ้นพร้อมความหวังใกล้เข้ามาเมื่อผมสละเวลาติดตามผลงานที่สันติบาลเรียกกันว่าเฝ้าจุดโดยไม่ให้รู้ตัวผลที่ได้รับก็คือหมอวิเชียรมีเมียเป็นคนลาวมีบุตรด้วยกัน2 คนเวลากลางคืนไม่ชอบอยู่บ้านชอบไปรำวงตามงานวัดทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมจะเล่าให้ฟัง การรำวงเป็นการเก็บเงินบำรุงวัดในเมืองลาวเขาจะเชิญลูกสาวของผู้ดีมีเงินไปเป็นคู่รำซึ่งต่างจากเมืองไทยงานไหนงานนั้นเป็นต้องจ้างคณะรำวงอาชีพซึ่งมีผู้หญิงพร้อมเปิดกิจการแบ่งเงินรายได้ให้วัดเพราะฉะนั้นความรู้สึกของผู้ชายที่เสียเงินซื้อตั๋วจึงไม่เหมือนกัน คุณลองคิดดูสิครับระหว่างสาวๆซึ่งไม่เคยต้องมือชายกับผู้หญิงกล้านโลกอย่างไหนจะดีกว่ากัน ไอ้แก่ของผมคือหมอวิเชียรจึงเลือกการผ่อนคลายกามารมณ์ด้วยวิธีนี้เพราะเสียอรรถน้อยแต่ได้ผลแรงเหมือนยาอมชนิดหนึ่งที่กำลังโฆษณาอยู่ในขณะนั้นว่าเล็กดีลดโตทำให้การสืบสวนของผมง่ายเข้างานวัดมีที่ไหนไอ้แก่หัวงอกชอบหลอกเด็กจะไปที่นั่นผมพบมันเสมอแต่มันไม่เห็นผม แผนการล้วงข่าวเข้ามาอยู่ในหัวสมองคือต้องหาผู้หญิงสักคนไปทำดีดดิ้นให้แก่ตาลุกตาพองชนิดถึงตัวได้ก็เอี้ยวตัวหลบซะพอหายใจฟืดฟาดก็ยั่วเย้าให้น้ำลายไหลยืดผู้หญิงแบบนี้ต้องคุ้นกลิ่นผู้ชายและคาวจัดทำให้ผมนึกถึงจันหอมโฮสเตสแห่งเวียงลาตรีขึ้นมาทีเดียวถ้าเธอร่วมมือด้วยความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อม ยังไม่ถึง4 ทุ่มดีสถานลีลาดเวียงลาตรีแน่นขนาดไปด้วยแบทแมนหรือมนุษย์ค้างคาวพอลีโดไนท์คลับเลิกกิจการที่หย่อนใจแบบนี้จึงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในเวียงจันทร์ พอหย่อนก้นลงปุ๊บผีเสื้อลาตรีสัญชาติไทยกลิ่นฉุนกึกบินโฉบเข้ามาเกาะแล้วพูดยิ้มยิ้มหนูจะไปฟ้องพี่ศรี ผมลอยหน้าถามเรื่องอะไรไม่ทราบจ๊ะก็อยากแอบหนีมาเที่ยวคนเดียวทำไมคืนนี้ได้บัตรแข็งเฮ้จริงเหรอผมพยักหน้าหายคนสิพี่ชอบใครจันหอมอยู่ไหมเธอเอียงคอมองคนลาวนะเออนั่นแหละดีทำไมปิดร้านเสริมสวยก็ที่พวกหนูไม่อยากช่วยอุดหนุนก็ต้องปิดสินะใครว่าหนูไปทำผมทุกวันพี่ไม่เห็นผมเกาหัวแกลกจำไม่ได้สวยเหมือนกันหมดปากหวานอย่างนี้พี่สีรักตายหนูไปนะคะกำลังนั่งโต๊ะบอกจันหอมมาหาหน่อยนะ ว่าแล้วเธอก็บินต่อไปอย่างรวดเร็วเหมือนขามาสาบานให้ก็ได้ว่าผมไม่รู้จักชื่อแต่เคยเห็นไปร้านเสริมสวยบ่อยครูเดียวจันหอมในชุดสิ้นยกและเสื้อคอกลมไม่มีแขนก็เดินส่ายตะโพกมานั่งไกลๆผมกลืนน้ำลายลงคอโดยไม่รู้ตัวเมื่อกลิ่นมาดามโรซ่าเตะจมูกมานานแล้วเหรอคะเธอทักสวยขึ้นนะคิดถึงจังจันหอมเบียดกายเข้ามาอีกนิดมาถึงก็เอาทีเดียวหายไปไหนมาคะไม่เห็นละครฉากแรกเริ่มขึ้นแล้วผมถอนหายใจเฮือกเหมือนมีทุกข์หนัก กุ้มกุ้มจนพูดไม่ถูกบอกจันหอมมั้งได้ไหมกำลังจะอ้าปากแม่ต่ายปั่นกวางตุ้งก็หน่วยนาดเข้ามาขัดจังหวะ ท่านนายพลเรียกฉันเหรอผมถามเธอหัวเราะเขาจะเรียกคุณทำไมเรียกจันหอมค่ะคนไหนอยากเห็นเดินมาโน่นแล้วผมเหลียวไปมองก็เห็นชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำหุ่นคล้ายผมแต่ไม่มีหนวดกำลังตรงรี่เข้ามาความรู้สึกบอกตัวเองว่าเคยรู้จักกับบุคคลผู้นี้เมื่อหลายปีมาก่อนแล้วตอนสันติบาลส่งผมมาปฏิบัติงานที่จังหวัดอุดร เขาจ้องหน้าผมคล้ายทบทวนความจำเช่นเดียวกัน คุณประชาใช่ไหม ผมยืนขึ้นต้อนรับแล้วยกมือไหว้ไงสบายดีเหรอเขาพูดอีกนึกไม่ถึงจะจำผมได้ <laughs> ผู้หญิงอุดรจะฆ่าตัวตายก็เพราะคุณทำไมจะจำไม่ได้เชิญนั่งก่อนสิครับมากับเพื่อนหลายคนเขาหันไปบอกไต่ปั่นให้จันหอมคุยกับอัศวินใหญ่ตำรวจไทยก็แล้วกันเธอหาให้ฉันใหม่คนหนึ่งผมยกมือไหว้อีกครั้งเมื่อท่านนายพลเดินจากไปไต่ปั่นตามไปติดๆคุณเป็นนายตำรวจจันหอมถามแต่ก่อนนี้ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วทำไมออกล่ะคะเต้นรำกันดีกว่าผมพาเธอออกไปวาดลวดลายในจังหวะควิกสเต็ปแล้วกระซิบบอกเธอว่าก็เพราะเคยเป็นตำรวจนี่แหละเลยทำให้กลุ้ม เธอเงยหน้าขึ้นมองเล่าให้ฟังได้ไหมถ้าได้จันหอมช่วยพอมีทางลองบอกมาสิคะทำงานที่นี่รายได้วันเท่าไหร่คิดเป็นเงินไทยราว100 กว่าบาทค่ะผมคำนวณอย่างรวดเร็วก่อนจะกล่าวถ้าขอร้องให้หยุดงานสัก7 วันจันหอมก็อดตายใครจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นฉันจ่ายให้วันละ200เพื่ออะไรคะคลุกคลีกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งสงสัยว่ากำลังเล่นงานฉันอยู่เธอเงยหน้ามองผมอีกครั้งคนไทยหรือคนลาวคะคนไทยอยู่ที่ไหนคุ้มสายลมต้องทำอะไรบ้างจันหอมเต็มใจช่วยแน่นะเธอพยักหน้าไปนั่งคุยกันดีกว่า ผมเรียกเหล้ามาเพิ่มส่วนจันหอมเรียกกาแฟร้อน ผู้ชายคนนั้นผมเริ่มเรื่องทำตัวเป็นหมอแต่ความจริงขนาดฉีดยาเป็นเท่านั้นนิสัยบ้าผู้หญิงแล้วก็หากินทางขายข่าวเธอขมวดคิ้วเก็บซะเลยดีไหมคะจันหอมมีเพื่อนเป็นนายตำรวจหลายคนอย่าเพิ่งถ้าทำอย่างนั้นฉันไม่รู้อะไรเลยแล้วจะยังไงคะอยากให้จันหอมไปหาเขาที่บ้านทำตัวเป็นคนไข้ตรวจโรคแล้วก็ทำวบแวมแวมทำให้มันเลือดขึ้นหน้าทำได้ไหมเธอดื่มกาแฟก่อนจะกล่าวเขาไม่มีเมียเหรอคะไม่สำคัญถ้ามันอยากฉีกอมันก็ต้องหาทางนัดจันหอมไปที่อื่นรูปหล่อขนาดไหนผมกลืนน้ำลายเอือกแกหัวล้านนิดหน่อยเธอทำท่าสะอิดสะเอียนจนผมต้องปลอบใจอย่าสนใจเรื่องนั้นน่านึกว่าช่วยฉันก็แล้วกันแล้วไงคะพยายามรีดเงินให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันก็ล้วงความลับจากมันด้วยแต่อย่าเอ่ยชื่อฉันเด็ดขาดจันหอมยังไม่รู้เลยเขาทำอะไรคุณ <laughs> จริงสินะขอโทษทีฉันถูกใครคนหนึ่งรายงานไปเมืองไทยว่าเป็นคอมมิวนิสต์โดยไม่รู้ตัวทำไมสงสัยคนนั้นมันเคยไปหาที่บ้านทั้งที่ฉันไม่รู้จักมันมาก่อนนอกจากนี้ยังมีพฤติการน่าสงสัยมันใช้เงินฟุ่มเฟือยรายได้อาชีพที่มันทำไม่น่าจะมากขนาดนั้นจันหอมกลัวทำงานไม่ได้ผลจังผมโอบไหล่เธอล้างตัวเข้ามากอดฉันไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกเขาชื่ออะไรคะวิเชียรเมื่อไหร่จะพาจันหอมไปดูบ้านเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมเธอขยับตัวงั้นรอนิดนะคะต้องประจบผู้จัดการขอลาหยุดสัก7 วันก่อนเพื่อทำงานให้คุณ เงินกีบในกระเป๋าดิ้นขลุกขลักเตรียมตัวบินออกมาจะทำยังไงได้ในเมื่อความจำเป็นรออยู่ถึงแม้เสียมากกว่านี้เท่าตัวก็ต้องยอมเพราะไม่มีทางเลือกเป็นอื่น เราออกจากสถานลีลาตอนใกล้2 ยามท่ามกลางความแปลกใจของบอยและโฮสเตสด้วยกันเพราะจันหอมไม่ค่อยยอมให้ผู้ชายหิ้วง่ายๆนอกจากกระเป๋าหนักหรือมีดาวเต็มบ่าเท่านั้น ผมกวักมือเรียกสำล้อเธอหัวเราะคิกพร้อมเปิดกระเป๋าหยิบกุญแจออกมาพวงหนึ่งไม่ต้องค่ะจันหอมมีรถยนต์กล่าวจบก็ชี้มือไปที่โอเปิล2ประตูกลางเก่ากลางใหม่ที่จอดใต้ต้นไม้ด้านในสุดผมนึกไม่ถึงว่าอาชีพของเธอจะก้าวหน้าไปไกลถึงเพียงนี้ใครซื้อให้นะอยากรู้จริงผมถามขณะเดินไปที่รถจันหอมซื้อเองค่ะฉันช่วยขับเอาไหมเธอส่งกุญแจให้ระวังนะคะเบรกไม่ค่อยดีผมถอยรถออกแล้วมุ่งหน้าไปทางคุ้มสายลมขอบใจมากที่จันหอมช่วยเหลือฉันครั้งนี้เธอยักไหล่คุณเหมือนใครคนหนึ่งที่จันหอมรักเดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนเครื่องบินตกตายไปนานแล้วค่ะทหารอากาศลาวเธอพยักหน้ารูปร่างนิสัยใจคอเหมือนคุณไม่ผิดแต่งงานกันหรือเปล่าไม่ค่ะเพราะจันหอมหากินแบบนี้สังคมรังเกียจแต่ยังดีกว่าหลอกลวงเขากินนะ <laughs> พรุ่งนี้จันหอมก็ต้องหลอกผู้ชายคนหนึ่งอย่าคิดอย่างนั้นสิเพื่อช่วยผู้ชายคนหนึ่งให้พ้นมลทินต่างหากหมายความว่าหมดเรื่องนี้คุณเข้าเมืองไทยได้อย่างนั้นเหรอคะผมสั่นหัวยังฉันลี้ภัยการเมืองออกมาโดนเรื่องนี้ซ้ำเข้าไปอีกแนะวิธีให้หน่อยสิคะระยะ7 วันนี้จันหอมต้องเข้าคลุกคลีกับหมอวิเชียรอย่างใกล้ชิดถึงแม้เสียโน่นเสียนี่ไปบ้างต้องยอมให้มันตายใจนะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขารายงานคุณจริงหรือเปล่าคะผมยิ้ม <laughs> ไม่ต้องให้ถึงขนาดนั้นฉันอยากรู้แต่เพียงว่ามันติดต่อคนไทยคนไหนมั่งและที่ไหนบ้างถ้ามันขายข่าวจริงมันอดไปติดต่อกันไม่ได้หรอกตกลงค่ะ ผมเลี้ยวรถข้ามสะพานไม้แล้วขับไปตามทางขรุขระครู่เดียวก็ถึงหน้าบ้านหมอวิเชียรจึงหยุดนิ่งแล้วชี้ให้จันหอมดูเพื่อความแน่ใจหมาแถวนั้นเริ่มจะเห่ากันเกลียวกราวจำได้นะเธอพยักหน้าพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะผมเคลื่อนรถออกบ้านจันหอมอยู่ไหนคืนนี้ไม่กลับบ้านค่ะผมสะดุ้งเฮือกแล้วจะนอนไหนตามใจคุณเลือดนักสู้เต้นผางมือไม้สั่นชนิดเข้าเกียร์แทบไม่ถูกฉันรู้จักแห่งเดียวโรงแรมเวียงวิไลไม่เอาค่ะที่นั่นคนรู้จักเยอะคุณจอดรถจันหอมขับเอง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงดังออกมานอกเสื้อขณะที่เธอเลี้ยวรถเข้าบังกะโลดงป่าลานอย่างคล่องแคล่วจับตัวเอาไปสาบานสัก10 วัดก็ยังได้ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคืนนั้นจันหอมเป็นคนควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าห้อง มาแน่ใจว่าเธอต้องช่วยผมสำเร็จเอาเมื่อตอนเกือบรุ่งเช้าขณะที่รีบแต่งตัวเพื่อจะออกจากห้องกันให้ทันก่อนมนุษย์ขี้สงสัยตื่นมาดูหน้าจันหอมอบสะเอวผมยังออซอเอาของคุณขึ้นไปค่ะพยัดเงินกีบปึกหนึ่งลงในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตผมงงเอ้าอะไรทำไมจันหอมทำงานให้คุณด้วยใจรักไม่ใช่เพื่อเงินเอ้าก็ระหว่างลาหยุด7 วันยิ่งกว่านี้ก็ได้ไม่อดตายหรอกนะ นี่คือฉากหนึ่งของผู้หญิงซึ่งชีวิตของเธอคลุกเคล้าอยู่กับข้าวโลกีและสาบผู้ชายจนหลังด้านที่นอนเล่มฝีปากกล้านรสสัมผัสแต่ถึงกระนั้นยังมีใจเผื่อแผ่ยอมสละเวลาอันหมายถึงเงินเพื่อทำงานชิ้นหนึ่งให้ชายผู้ไม่เคยรู้จักคนนอนปลายตีนมาก่อนอย่างผมโดยไม่ยอมรับผลประโยชน์ตอบแทน ลองใช้เวลาว่างนึกถึงความหลังในอดีตกันดูบ้างจะพบว่าในช่วงต่างๆของชีวิตแต่ละคนผิดแผกแตกต่างกันไปมีทั้งหัวเราะและร้องไห้นั่นแหละครับคือต้นเหตุของความบ้าสำหรับผู้ที่ยอมหมอบราบคาบแก้วให้กับความทุกข์โดยไม่รู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์แทนที่ผมจะนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากระทมขมขื่นในเรื่องถูกใส่ร้ายป้ายสีว่ามีพฤติการเป็นคอมมิวนิสต์จนเกือบอยู่เมืองลาวไม่ได้และยังคิดไม่ออกว่าหลังจากนั้นจะอพยพโยกย้ายไปอยู่มุมไหนของโลกผมกลับรู้สึกเหมือนรถยนต์ที่ไปได้สวยเพราะได้รับการอัดฉีดใหม่ๆเติมน้ำมันซุปเปอร์คล่องแคล่วว่องไวขึ้นกว่าเดิมหลังเสื่องซึมหงอยเหงาสักหลายเดือน คราวนี้เรามาดูฉากหนึ่งของผู้ชายอกสามศอกซึ่งใช้ชีวิตเสเพลเหล้าผู้หญิงเขาผู้นั้นก็คือพ่อยอดชายนายสมพรนายทหารติดต่อระหว่างไทยลาวนั่นเองจู่ๆเขาก็พรวดพราดเข้ามาหาผมในร้านขายนาฬิกาด้วยท่าทางร้อนรนเหมือนถูกใครถีบมา ชิบหายแล้วนี่คือคำแรกที่เขาพูดเมื่อเราพบกันผมเด้งตัวจากเก้าอี้นาฬิกาเฟลก้าที่กำลังเช็ดทำความสะอาดในมือแทบหลุดตกลงพื้นอะไรกันพวกคุณเกิดปฏิวัติหรือยังไงยิ่งจะพูดเล่นอยู่อีกผมเกาหัวแกลกนั่งลุกให้สบายก่อนค่อยว่ากันเหล้าสักเป๊กไหมเขาเลียริมฝีปากทำคอขย้อนไล่ลมออกจากกระเพาะ เพิ่งจะเที่ยงกินเข้าไปยังไง ข้าวสักจานงั้นไม่ต้องผมเรียบร้อยมาแล้วหายหน้าไปไหนตั้งนานเขาเหลียวมองรอบตัวเอ้าเปลี่ยนกิจการแล้วนี่เป็นไปตามระยะจังหวะเวลาเหมือนยุทธวิธีอย่างที่คุณเรียนนั่นแหละเพิ่งมาจากกรุงเทพเดี๋ยวนี้เองเขาบอกเอ้าเหรอเป็นไงมั่งนายกลับเป็นดอกเห็ดหมอนวดเกินกรุง <laughs> เครื่องหมายของอารยะสมพรแยกเขี้ยวหลับตาปี ผมถูกถีบมาอยู่ที่นี่หลังย้ายเข้ากรุงเทพหลายเดือนมีหน้าเลยเด้งหน้าเข้าร้านผมพี่ชาเขาพูดเสียงเครียดถ้าผมจะเล่าอะไรให้ฟังสักเรื่องทำใจเย็นๆนะ คุณเดาเรื่องที่สมพรจะเล่าให้ผมฟังออกไหมผมทะลุปุโปร่งเหมือนผู้หญิงนุ่งกระโปรงพลาสติกมองยังไงอย่างนั้นผมพยักหน้าเขาพูดต่อ หน่วยข่าวกรองทหารได้รับรายงานว่าพี่ชาติดต่อนักการเมืองไทยที่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ ผมยิ้มแป้นแล้วไงมันไม่ดีสิพี่ไม่ดียังไงพี่ชาคิดจะอยู่นอกประเทศจนตายหรือไงใครบอกคุณก็นั่นสิแล้วทำไมปล่อยให้ข่าวอย่างนี้หลุดไปทางโน้นผมดับบุหรี่ด้วยส้นเกือกอย่างแรงนี่คุณคิดว่าผมเป็นคนรายงานฟ้องตัวเองเหรอใจเย็นสิพี่แล้วคุณเชื่อไหมเล่าถ้าเชื่อจะมาบอกพี่ทำไมขอบใจที่ให้เกียรติเขาโบกไม้โบกมือวุ่นไม่ใช่อย่างนั้นผมศึกษาจากประวัติราชการพี่ชาประกอบการใช้ชีวิตขณะลี้ภัยแล้วให้ผมทำไงต่อฟอกตัวเองให้มีกลิ่นสะอาดสิพี่แล้วจะหาแฟบที่ไหนเคยเป็นตำรวจมาแล้วถามทำไมให้โง่เนี่ย <laughs> ถ้าผมขอพึ่งพาอาศัยคุณบางอย่างยินดีถอดเครื่องแบบเพื่อความเป็นธรรม นี่ไงครับความรู้สึกของเพื่อนหน้าใหม่ที่พบกันยังไม่ทันข้ามปีขณะที่ผมตกอับชนิดหมาไม่กระดิกหางให้ผมจะทอดอะไรตายอยากในชีวิตไปทำไมในเมื่อยังมีคนยินดีให้ความช่วยเหลือถึงแม้คนเหล่านั้นจะเป็นเพียงผู้หญิงเต้นรำที่เปลี่ยนหมอนข้างเหมือนพัดกุ้งเกงหรือเป็นเพียงนายทหารขี้เล่นตัวเล็กๆซึ่งไม่มีทั้งลูกน้องและปืนอยู่ในกำมือก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ขอให้รู้ว่านั่นแหละใกล้จะถึงเวลาส่งดอกเบี้ยเต็มทีซึ่งผิดกับเวลาของการรอคอยมันจะอืดอาดยืดยาดซะจนน่าเบื่อละอาเช่นที่ผมเฝ้าคอยจันหอมในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องในมุ้งหรอกนะอย่าเข้าใจผิดไอ้เรื่องแบบนี้มีเมื่อไหร่ก็ได้สะกิดปุ๊บถอดเข็มขัดนาคปั๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผมคอยฟังเรื่องที่อาศัยไหว้วานให้ไปทำต่างหาก ผู้ที่ผมกำลังนึกถึงจอดโอเปิลคันนั้นตรงริมทางเท้าหน้าร้านแล้วหน่วยหน้าลงจากรถหยุดยืนดูนาฬิกาในตู้โชว์นิดหนึ่งก่อนผลักประตูเข้ามา